กตัญญูครับฟ้ารุ่งยอดรักและนางเอกคู่ใจครับแตงโม รัตติมารับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านพระเอกฟ้ารุ่งรับบทเป็นหลวงอุเทนทหารเอกของเอกทัศน์และแตงโม รัตติมารับบทเป็นรั่นทมเมียของหลวงอุเทนลาพักราชการ3 เดือนกลับไปอยู่กับเมียรักนะครับ
มอบดวงใจ รักใครเธอไม่เจอจาง ฝากเอาไว้ จะไม่อ้างว้าง รักนางแน่นอน ตอนนี้ พี่เป็นชายมาแฟนถ้าแฟนไม่มี หากว่าน้อง ลองพี่ คนดีเชื่อสิ ไม่เศร้า
หวานคำรัก สักพักก็มากลอกลอน พอสมใจพี่ชายก็ จร ร้าวรานพี่นอนปวดร้าวกลัวสายใหญ่ นานไปจะไม่ ยืนยาวเปลี่ยนเนื้อคู่ รู้ข่าวแล้วเราคงเศร้า โศกสัน
น้อง จา ทุกถ้อยวาจา แท้จริง จะไม่ทอดทิ้ง เป็นที่
ขอบพระคุณแม่แจ๋ว
พึ่งพิง
จากสรรบุรีชัยนาทนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้
ผูกพัน
ฟังบรรยายพี่ชายที่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณแม่บุญช่วยนะครับ
ยืนยันหากแน่แน่ว แล้วนั้น น้องนั้นรักมันไม่นาน
สุขอารมณ์ ผู้ชมของผมน่า รัก
ปากเธอนั้นก็หวานยิ่งนัก
ฟูมฟ้าเพราะรักมากลาย
สินสอดต้องมี
ยินหอมแก้มที่ได้ ไหม
ภาคละ500ได้ไหมล่ะ
พี่ยังได้ไม่ถึงพันเลยนะ
ถามคนดู ทุกผู้ ก็ได้
ชื่นใจหอมให้ท่านเห็น ลั่นทมจ๋า
จ้ะพี่
พี่ลาพักราชการมา ก็เป็นเวลาหลายวันแล้วจนในตอนนี้พระองค์ท่านเอกทัต สั่งให้ทหารมาเร็วส่งข่าวมาบอกถึงที่ว่าพระองค์ท่านจะสับเปลี่ยนแผ่นดินให้พระองค์ท่านเทพประธานขึ้นของราชแทนพี่จำเป็นจะต้องกลับเข้าวังหลวงภายในวันนี้แต่ว่า พี่ก็จะพาลูกกับเมียเนี่ยเข้าไปในวังหลวงไปขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่านด้วย
ก็ดีเหมือนกันจ้ะฉันเองก็ไม่ได้ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านมาเสียนานแล้วจะอยู่บ้านคนเดียวก็กลัวจะเหงาขอติดตามพี่ไปด้วยก็แล้วกันนะพี่นะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าช้าเลยรีบเดินทางเข้าวังหลวงเถิดน้อง
จ้ะพี่
เป็นสไตล์และรูป